ลองเงี่ยหูฟังให้ดี นี่อาจจะเป็นแค่เสียงกระซิบ
เดี๋ยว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 ผิด มึงผิดแล้ว มึง มาผิดเรื่องแล้ว <laughs> เดี๋ยวกู เปิดคลิปอะไรเนี่ย ไม่ใช่ คลิปนี้มาพูดถึงการิน ไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้ ยังไม่ได้อ่านเว้ย เดินไป เดินไป เดินเข้ามา เดินเข้ามาในห้องตัวเอง อยู่ไหนวะ เฮ้ย ของกูอยู่ไหน หนังสือกูอยู่ไหน เล่มไหนวะ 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 อ๋อ นี่ไงเจอแล้ว ออกมา ออกมา ติดที่อะไรเนี่ย ออกมาดิ ออกมา ไม่ติดหาอะไรนักหนาวะสัตว์ ดึง โอ้ยเฮียหนังสือเกะกะชิบหาย เยอะเกิน ออกมา ออกมา ได้สักที กว่าจะได้ หาย ก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมบูมคนเดิมอีกแล้ว หลังจากที่ห่างหายไปนานสำหรับการลงคลิป คือจริงๆคลิปเนี้ยอยากทำนานแล้วเหมือนกัน เพราะว่าอ่านจบไปนานแล้ว แต่ ยังไม่มีโอกาสทำสักที แล้วนาน พูดที่อะไรเนี่ย แล้วมาในวันนี้ผมก็มีโอกาสทำแล้วครับผม กับช่วงอยากพูดถึงกันอีกครั้ง โดยในครั้งนี้ผมจะมาพูดถึง การินเล่มใหม่ล่าสุดที่ออกมาได้ประมาณ เดือนกว่าๆแล้วมั้ง ซึ่งผมก็อ่านจบไปเดือนกว่าๆหรือยังจะไม่แน่ใจว่ามันออกมาตอนไหน เพราะว่าอยากจะทำคลิปนี้นานแล้วแต่ไม่ทำสักทีนะครับ นี่ก็มาพูดถึงการินเล่มนี้กัน หรือก็คือการรีวิวอีกครั้งหนึ่ง หรือก็คือการบ่นจะเรียกอะไรก็แล้วแต่ โอเคครับผม เพื่อไม่ให้เสียเวลาเรามาพูดถึงมันกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ ในการินเล่มนี้นั้นเรื่องราว จะพูดถึงหลังจากที่ อันนี้อาจจะเป็นการสปอยนะสำหรับคนที่ยังไม่ได้อ่าน แต่ผมว่าคลิปพูนิก้า คลิปในช่องพูนิก้าเขาก็พูดมาแล้วนะว่าเรื่องราวในเล่มนี้จะกล่าวถึงอะไร ก็คือจะเป็นเรื่องราวหลังจากที่ จบ เล่มที่10ไปแล้ว ก็คือรันเทลิมานั้นสูญเสียยานอาถรรพ์แม่งพูดคำนี้ทีไรมันติดขัดมันเป็นห่าอะไรวะเนี่ย แล้วพอสูญเสียไปแล้วปุ๊บก็ได้ใช้ชีวิตธรรมดาเป็นเด็กผู้หญิงธรรมดาทั่วไป ก่อนที่ สามีของนาโรสจะเสียชีวิตลงโดยไม่ทราบสาเหตุ และมันก็ทำให้รันเทลิมากับการินนั้นต้องกลับมาร่วมมือกันอีกครั้ง และนั่นแหละ ผมรู้สึกว่ามันเหมือนเป็น เล่มที่ไม่ควรออกมา ยังไงก็ไม่รู้อ่ะ คือหรือไม่ก็ควรจะทำออกมาก่อนหลังจากที่แบบ คืออธิบายยังไง อธิบายเป็นคำพูดไม่ถูกอ่ะ เข้าใจไหมคือเล่มนี้มัน จะพูดว่าอะไรนะ ช่างแม่งเหอะ <laughs> ไอ้เหี้ยจะพูดอะไรไม่รู้จำไม่ได้ละโอเค ผมมาพูดถึงคะแนนกันดีกว่าครับสำหรับคะแนนเล่มนี้นะ ผมให้คะแนนเล่มนี้อยู่ที่ 9 เต็ม 10 นะครับ ถึงผมจะด่ามันโดยมีเหตุผล คือจริงๆก็ไม่ได้เรียกว่าด่าหรอก ให้เรียกว่าแบบ อธิบายนะครับ อธิบายไม่ใช่การด่า โอเค โดยสิ่งที่คุณจะได้หลังจากที่อ่านการินเล่มนี้เลยนะครับ นั่นก็คือ ภาคต่อใช่หลังจากที่คุณอ่านเล่มนี้จบแล้วผมว่ามันรู้สึกได้เลยว่ายังไงมันก็ต้องมีเล่มต่อไปแน่ๆเพราะหลังจากจบตอนนี้ที่รันทริมา ก็ มันจะเป็นการ spoil นะซึ่งผมก็ขอ spoil ไปเลยแล้วกันหลังที่รันทริมาได้ยันอาถรรพ์คืนมาเรียบร้อยแล้วก็ออกเดินทางร่วมกับการินเอาตรงนะตอนจบมันเหมือนกับว่าแบบการินกับรันทริมามันจะไปได้กันที่ไหนสักแห่งหนึ่งมากกว่าเหมือนแบบเป็นการเปิดใจให้กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ2ตัวละครนี้ทำให้คดีต่อไปก็อาจจะเป็นเรื่องราว อะไรก็แล้วแต่ที่ผู้สร้างจะคิดได้และนี่กูกำลังพูดอะไรอยู่เนี่ย ใช่แล้วก็มีสิ่งหนึ่งที่ผมเพิ่งคิดได้นั่นก็คือ ความห่างกันระหว่างเล่ม10กับเล่ม11คือหลักๆเลยนะเล่ม10มันออกตอนปีอะไรกูจำไม่ได้ ก็น่าจะห่างกันแค่ไม่กี่เดือนหรืออาจจะ1ปีผมจำไม่ได้แล้วแหละหลังจากที่ผมอ่านเล่ม10จบปุ๊บพอมาอ่านเล่ม11ผมบอกเลยว่าแอบมีงงนิดนึงก็คือ นาโรสเนี่ย มึงไปได้สามีตอนไหนอันเนี้ยผมลืมไปได้ยังไงก็ไม่รู้คือทั้งที่ในเล่ม10อะนาโรสอะแม่งแต่งงานกับผู้ชายคนหนึ่งไปที่เรียบร้อยแล้วแต่พอมาได้นายผมพูดอะไรเนี่ยพอมาในเล่มที่11อะคือแบบผมอยากจะบอกว่า เดี๋ยวนะไอ้ผู้ชายที่แต่งงานด้วยเนี่ยมันคือใครอะไรประมาณนั้นคือผมจำไม่ได้โดยที่ไม่มีเหตุผลว่าทำไมตัวเองถึงจำไม่ได้ มีใครจำได้บ้างอะไม่ผมหรือว่าผมจำไม่ได้อยู่คนเดียววะ และมีอีกสิ่งหนึ่งที่แปลกมากๆสำหรับเล่มนี้ เพื่อให้ถูกคืนในบรรดาเล่มทั้งหมดดีกว่าคือ ปกครับผม ถ้าคุณผู้ชมสังเกตว่าในปกของแต่ละเล่มแต่ละภาคเนี่ยชื่อเนี่ย มันจะเป็นชื่อตอนซะส่วนใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ชื่อตอนเนี่ยมันจะตัวใหญ่ๆเลยส่วนชื่อเรื่องเนี่ยมันจะเป็นตัวเล็กๆหลบอยู่สักมุมนึงเนี่ยไม่มุมใดก็มุมนึงอ่ะคือไม่บอกก็ไม่รู้ว่าเอาไอ้เหี้ยนี่คือชื่อเรื่องเหรอวะหลบซะมุมเลยอารมณ์เหมือนหนังสือ ของใครสักคนผมขอไม่พูดถึงเขาก็แล้วกัน แม่แต่พอมาในเล่มที่11ครับผมบอกได้เลยว่าหนังสือทำออกมาได้แบบ ก็ดูดีอยู่นะสำหรับปกมันถึงผมจะรู้สึกแปลกๆก็เหอะเพราะว่าเล่มที่ผ่านมาปกมันแบบเป็นดีไซน์คล้ายกันหมดอะแต่ทำไมเล่มนี้มันถึงแบบ ตัวหนังสือตัวชื่อเรื่องมันถึงใหญ่กว่าชื่อตอนได้วะแล้วชื่อตอนนี่แบบมันไปหลบอยู่มุมเฮ้ยไม่ได้ชื่อตอนมันก็ตัวเล็กๆกันแหละ แล้วมีอีกหนึ่งสิ่งนะที่ผมรู้สึกขัดใจมากเลยนั่นก็คือ ทางพูนิก้าเนี่ยตอนที่เขาออกเล่ม10มาเขียนบอกเอาไว้แล้วนะว่าเป็นเล่มจบภาคคือเห็นกันอยู่อะตอนที่ซื้อหนังสือเล่ม10ครั้งแรกอะมันจะมีเขียนบอกเลยว่าอันเนี้ยจบภาคแล้วผมก็คิดว่าน่าจะจบแล้วจริงๆแล้วทำไมอยู่ดีๆพอมาเห็นแบบประกาศมีเล่มใหม่ออกมาเล่มที่11ปุ๊บแล้วเล่มที่11มันดันเป็นเล่มจบภาคเอ้าแล้วไอ้ตัวหนังสือที่เขียนบอกว่าจบภาคในแบบเล่ม10มันก็หายไปในเว็บสั่งซื้อนะมันหายไปผมก็แอบงงเล็กน้อยว่าแล้วจะ คำว่าเขียนว่าจบภาคไปทำไมวะ แฟนคลับพูนิก้าก็อย่ามาด่าผมแล้วกันนะคืออันนี้ไม่ได้ <laughs> ก็ไม่ได้ด่าอะไรเฉยแค่รู้สึกขัดใจเฉยเพราะส่วนตัวผมเองก็เป็นแฟนคลับพูนิก้าเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็อย่าด่ากันเลยนะครับอย่ามาด่าผมเลยนะผมไหว้ละได้โปรดเถอะ โดยในเล่มนี้นะครับหนังสือเล่มนี้มันจะทำให้คุณผู้ชมนั้นได้รู้จักตัวละครต่างๆมากขึ้นได้เห็นมุมมองใหม่ของการินได้เห็นมุมมองใหม่ของรันทริมาได้เห็นว่าความสัมพันธ์ของการินกับรันทริมาไปถึงเหตุการณ์ไหนแล้ว ซึ่งมันก็จะมีเหตุการณ์หวานๆของการินและรันทริมาเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะเหมือน fan service นะครับที่แบบแฟนๆอยากเห็นฉากพวกนี้กันแต่พอคุณอ่านไปคุณก็ไม่เห็นอยู่แล้วเพราะมันเป็นนิยายจริงไหมมันเป็นตัวหนังสือคุณจะเห็นได้ยังไงถ้าไม่จินตนาการเอาเอง ซึ่งมันจะมีอยู่เหตุการณ์หนึ่งที่ผมรู้สึกชอบมากๆแต่ว่า คุณจำเป็นต้องจินตนาการเอาเองไม่อย่างนั้นมันจะไม่เห็นภาพ ก็คือเหตุการณ์บนรถแท็กซี่ ซึ่ง กูจะพูดซึ่งทำไมบ่อยๆวะกูก็ไม่เข้าใจตัวเองจริงๆเลย โอเคครับผม คลิปนี้ก็อาจจะสงสัยว่าสรุปมึงมาพูดที่อะไรกันแน่ก็คือ อยากจะมาแชร์ความรู้สึกหลังได้อ่านความรู้สึกก่อนซื้อความรู้สึกหลังซื้อมาแล้วแล้วก็ความรู้สึกของ เนื้อเรื่องอะไรพวกนี้ซึ่งอีกแหละ <laughs> ก็เป็นอะไรกับคำนี้วะเนี่ยให้ตายดิ สำหรับใครที่เป็นแฟนคลับการินก็อย่าลืมไปหาเล่มนี้มาอ่านหรือถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมได้อ่านเล่มนี้แล้วผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าความรู้สึกของคุณผู้ชมเป็นยังไงชอบเล่มนี้กันมากน้อยแค่ไหนหรือว่ารู้สึกว่ามันแบบ แย่หรือมันดียังไงก็มาพูดกันได้ส่วนตัวผมก็ถือว่าโอเคถึงแม้ว่าจะขัดใจกับ เนื้อเรื่องนิดหน่อยที่ว่าเล่มก่อนมันควรจะจบ happy ending แล้วแต่เหมือนเล่มนี้ทำออกมาเพราะแบบมันขายได้เข้าใจไหมหนังสือมันขายได้ก็เลยทำเล่มต่อไปมาซึ่ง กูพูดมากี่ครั้งแล้วไอ้คำว่าซึ่งเนี่ย ซึ่งมันก็ถือว่าดีแล้วแหละที่ทำออกมาแล้วเพราะว่าส่วนตัวผมเองก็คิดอยู่นะว่ามันจะมีการินภาคต่อไปหรือเปล่าและในเวอร์ชันนิยายนะแล้วถ้าเกิดภาคต่อไปมาเนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไง ในหัวผมคิดอย่างนั้นนะหลังจากที่ได้อ่านเล่ม10จบไปแล้วแล้วพอมันออกมามันก็ทำให้ผมได้รู้ว่า เงินเนี่ยทำได้ทุกอย่างครับผม ถ้ามันขายได้ภาคต่อไปก็ต้องมาแน่นอน โอเค ก็ไม่ได้อยากจะด่าดราม่าอะไรนะแค่อยากพูดเฉยๆเพราะว่าไม่รู้จะพูดอะไรดีส่วนตัวผมชอบนะหนังสือเล่มเนี้ยถึงจะบ่นถึงแม่งเยอะอาจจะด่ามันเยอะไปหน่อยก็เถอะ แต่ก็แค่แซวเล่นเฉยๆนะครับเพราะว่าผมเองก็เป็นแฟนคลับพูนิก้าเหมือนกันแซวเล่นเฉยๆอย่าคิดมากโอเค จริงๆนะ โอเคผมคลิปนี้ก็อัดมากี่นาทีแล้ววะไม่รู้เหมือนกันว่าอัดมากี่นาทีแล้วแต่ถ้าเกิด คุณผู้ชม ชอบก็หวังว่าจะชอบกันที่ผมมาบ่นอะไรแบบนี้หรือถ้าเกิดไม่ชอบอยากให้ปรับอะไรก็บอกได้แต่ขึ้นชื่อว่าช่วงอยากพูดถึงครับผมก็คือการพูดแบบ no script คือกูจะพูดอะไรก็ได้อะคือกูแบบในหัวกูแบบอยากพูดอะไรกูก็พูดออกมากูลืมเรื่องอะไรไปแล้วกูก็ไม่พูดถ้าอยู่ดีๆกูกลับไปจำมันได้กูก็จะพูดคือจริงๆก่อนมาทำคลิปเนี้ยคือแบบบอกเลยว่าผม คิดมาเยอะนะว่าจะพูดเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นแต่พอทำจริงๆดันลืมครับผมว่าจะพูดอะไรบ้างก็เลยพูดเรื่องซ้ำๆวนไปวนมาเพื่อยืดเวลาคลิปวิดีโอ นั่นแหละประมาณนั้น กูควรจะหาสคริปต์ มาจดสักทีนะ จดสคริปต์สักที แม่งเอ้ย จะพูดอะไรก็เสือกลืมอีก แค่ผม คลิปนี้ คงไม่มีอะไรแล้ว ก็ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็มาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้กันได้ว่ารู้สึกยังไงหลังจากได้อ่านไปแล้ว รู้สึกชอบเหตุการณ์ไหน และชอบฉากไหน อะไรพวกนี้มาคอมเมนต์กันได้ กดไลค์กันเข้ามาเยอะ ไหนๆก็เข้ามาดูกันแล้วแหละ ถ้าดูถึงตอนนี้ก็ขอบคุณคุณผู้ชมจริงๆที่ดูมาถึงตอนนี้นะ ก็ ไปแล้วครับผม คลิปนี้ บ๊ายบาย จ้อไปรู้สึกว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้ใส่เพลงไทยคลิปเลยเนาะ ใส่ซะหน่อยไหม ก็ได้ไป
ต่อให้เส้นทางที่จะไปหาแม้ว่าไม่มีแสงใดต่อให้มืดมิดเท่าไร แต่ฉันจะก้าวผ่านมา
หากอำนาจใดที่จะเปลี่ยนผันคือชีวิตอันเป็นนิรันดร์ตัวฉัน ก็พร้อมจะยอมรับ